กลับมาช่วงนี้นะคะคุณผู้ชมติดตามกันต่อกับเรื่องของปากท้องนโยบายสำคัญที่หลายๆพรรคชูเป็นนโยบายหลักเลยนะคะและประชาชนก็อยากฟังด้วยเดี๋ยวเริ่มจากทางชาติไทยพัฒนากันก่อนเลยค่ะ
ค่ะทางพรรคชาติไทยพัฒนาค่ะเน้นการเกษตรทันสมัยมีเงินใช้ทุกครัวเรือน
ค่ะ
คือทางพรรคเราเนี่ยจะไม่เน้นนโยบายที่จะแจกของฟรีให้เกษตรกรเพราะว่าเป็นอย่างนั้นเหมือนเราฆ่าเขาทางอ้อมค่ะ
ค่ะ
เราต้องสอนให้เขาเรียนรู้ที่จะใช้เทคโนโลยีใหม่ๆเพื่อการเกษตรนะคะใช้ตลาดนำเกษตรส่งเสริมการปลูกสร้างพืชที่ดีเราต้องทำให้
ค่ะ
supply กับ demand เนี่ย balance กันเท่ากันว่าความต้องการของตลาดเนี่ยต้องการอะไร
อืม ค่ะ
ค่ะแล้วก็ทางพรรคชาติไทยพัฒนาเนี่ยมีนโยบายให้เด็กเรียนฟรีถึงปริญญาตรีเรื่องเกษตรนะคะแล้วก็กลับมาทำการเกษตร
ค่ะ อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็คือสอนให้เขาจับปลาดีกว่าเอาปลาไปให้เขาเลย
ใช่ค่ะเราสอนให้เขาตกปลาให้เป็นดีกว่าให้
ทีนี้การสร้างองค์ความรู้มันจะวิธีการมันจะยังไงดีคะจะกระจายทั้งประเทศหรือแบ่งเป็นภาคการเกษตรหรือยังไง
เราแบ่งเป็นภาคการเกษตรค่ะ
ค่ะก็จะเจาะกลุ่มที่เกษตรกรเป็นหลัก
ค่ะเจาะกลุ่มที่เกษตรกรเป็นหลักค่ะ
ค่ะชัดเจนนะคะมาทางเอาคุณฟิล์มบ้างดีกว่าค่ะ
คุณฟิล์มกันนะ <laughs>
เชิญค่ะเรื่องแก้จนค่ะ
กำลังมองทีวีอยู่ครับก็เรื่องแก้จนนะครับผมมองว่าวันนี้เนี่ยนะครับก็มันเกิดวิกฤตหนักทางด้านของเศรษฐกิจปากท้อง การแก้จนอันดับแรกเนี่ยที่เราต้องรีบเร่งพัฒนานั่นคือชุมชนท้องถิ่นท้องที่นะครับ
ค่ะ
ผมมองว่าวันนี้ มาปมมันก่อนเลยปมมันคือประชาชนเนี่ยไม่มีปากมีเสียง แล้วก็ไม่มีแหล่งเงินทุนที่สามารถจะไปกู้ยืม ก็เลยต้องบังคับตัวเองให้ไปกู้นอกระบบ
ค่ะ
พอกู้นอกระบบนั้นเสียดอกร้อยละ10ร้อยละ20เนี่ยผมมองว่า เดือนเดือนหนึ่งเนี่ยหืดขึ้นคอพ่อแม่พี่น้องเนี่ยคนเฒ่าคนแก่เนี่ยหาบเร่แผงลอยต่างๆตายนะครับเพราะว่าต้องไปจ่ายนะครับกับกลุ่มที่เขาเรียกหนี้นอกระบบ
อืม ค่ะ อืม
วันนี้ทางภาครัฐนะครับควรจะเข้ามาช่วยเหลือโดยการที่ พรรคพลังท้องถิ่นไทยนั้นมีนโยบายนะครับที่เรียกว่า Microfinance นั่นก็คือว่านะครับเราจะเป็นแหล่งเงินทุนให้คุณ โดยการที่มากู้กับรัฐบาลเนี่ยถูกกว่าอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วบวกกับนะครับทางภาครัฐก็จะได้ประโยชน์โดยการที่นะครับ ประชาชนคนเฒ่าคนแก่พ่อแม่พี่น้องพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเขาก็จะได้มาขึ้นทะเบียนเสียภาษี
อืม
นะครับพอขึ้นทะเบียนเสียภาษีแล้วพ่อค้าแม่ค้าก็ไม่ต้องกลัวนะครับว่าการเสียภาษีมันน่ากลัว
อืม
รายได้ต่อปีที่เป็นกำไรเนี่ยวิเคราะห์กันจริงๆนะครับต่อคนเอา 150,000 คูณ100หาร 40เนี่ยตกแล้วปีหนึ่งประมาณ 375,000 บาทเนี่ยประมาณนี้ ยังไงเขาก็ไม่เกินที่เป็นกำไร เพราะว่าเขาก็จะมีหักต้นทุนหักนู่นหักนี่แต่สิทธิ์ที่เขาจะได้เนี่ยนะครับ1เขาสามารถเข้าระบบได้
อืม
เข้าถึงสวัสดิการของรัฐได้นะครับและสามารถกู้ได้
ค่ะ อืม
บวกกับวันนี้ทุกคนมีบุ๊กแบงก์อยู่แล้วแต่เวลาไปขอเงินกู้จากทางภาครัฐหรือว่าธนาคารต่างๆของเอกชน พ่อแม่พี่น้องไม่สามารถกู้ได้
เครดิตไม่ได้
ก็เลยต้องไปกู้นอกระบบนี่คือปัญหาหลักๆของปากท้องเวลาผมลงตลาดแล้วเวลาที่ผมไปร้องเพลงหรือเล่นหนังเล่นละครเนี่ยจะชอบไปเดินตลาด
ค่ะ อืม
เวลาไปเดินตลาดเนี่ยเราก็จะรู้อ่ะเรื่องนี้เรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งต่อมาเรื่องปัญหาปากท้องที่สำคัญสุดคือแย่งกันขาย
ค่ะ
เพราะว่าประเทศไทยเราไม่เคยนะครับมีการแนะนำเรื่องของการท่องเที่ยว
อืม
นะครับและก็ให้ท้องถิ่นชุมชนนั้นเขาพัฒนาตัวเองไม่มี
ค่ะ
แต่รอให้องค์กรหรือว่าคณะรัฐบาลนั้นส่ง เขาเรียกว่าส่งอาหารมาให้เขาและก็ไม่ส่งเขาก็อดกินกัน วันนี้นะครับในการท่องเที่ยวในแต่ละพื้นที่แต่ละเขตแต่ละท้องถิ่นชุมชนเนี่ยควรจะพัฒนา
ค่ะ
พอพัฒนาเสร็จแล้วเนี่ยเราจะหมดปัญหาร้านค้ามากกว่าคนซื้อ
อืม
วันนี้ต้องทำไงครับต้องทำให้คนซื้อนั้นมากกว่าร้านค้า
ค่ะ
เวลาตอนเช้าตอนเย็นที่เขามาขายของกันต้องมีคนซื้อเพียงพอโดยการที่คนซื้อนั้นก็ต้องไปเฉพาะแหล่งท่องเที่ยวที่อยากจะไป
อืม
โดยการที่เราก็จะเอาอย่างเช่นภาพยนตร์หรือว่าละครต่างๆเป็นตัวอย่าง
ค่ะ
ละครบุพเพเนี่ยอยุธยาตลาดน้ำเกือบไปแล้วนะครับ
อืม
เกือบต้องปิดตัวแล้วนะครับแต่ละครเรื่องเดียวทำให้อยุธยาทำให้ตลาดน้ำนั้นกลับมาเจริญรุ่งเรืองอีกครั้งหนึ่งนี่คือโมเดลที่เห็นได้ชัดว่าบ้านเรามีเสน่ห์
คึกคักเลย อืม
คนไทยยิ้มเก่งคนไทยน่ารักอัธยาศัยดีวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีดีทุกอย่างครบถ้วนมีสนามบินแทบทุกจังหวัดมีภูเขามีน้ำตกมีทะเลมีอาหารการกินที่อร่อยทำไมเราไม่พัฒนาเหล่านั้นพอพัฒนาเสร็จแล้วคนมาท่องเที่ยว
อืม ค่ะ โอ้ อืม
คนซื้อกำลังซื้อเยอะกว่าร้านค้าแค่นี้ประชาชนก็รอดแล้วระยะยาวทำไงครับระยะยาวเราจะใช้ระบบนะครับ
ค่ะ
Economy System
ค่ะ
ยังได้ไหมครับหมดเวลา
หมดเวลานิดนึงแต่ว่าชัดเจนแล้วนะคะก็คือเน้นเรื่องของให้เข้าถึงแหล่งเงินทุนพัฒนาท้องที่เน้นท่องเที่ยวประชาชนเพิ่มเสน่ห์ให้กับชุมชนและเอารายได้เข้ามานะคะตัดสลับมาทางพลังประชารัฐบ้าง
ครับ ครับ ถูกต้องครับ
ของ
ค่ะแก้จนยังไงคะ
ผมมี2ส่วนนะครับส่วนแรกก็คือเราทำเรื่องต่อยอดบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ
ค่ะ
14.5 ล้านใบ จะเพิ่มอีก 3 ล้านใบนะครับ
ค่ะ
เรื่องค่าตอบแทนผู้สูงอายุ 1,000 อสม.ก็600เป็น 1,000 ซึ่งทำมาแล้ว มันมีนโยบายที่ดีของพลเอกประยุทธ์เราก็จะทำต่อนะครับ
ค่ะ
นอกจากนั้นแล้วเรามีนโยบายในเรื่องการพักหนี้กองทุนหมู่บ้าน 3 ปีนะครับเพราะที่ผ่านมาเนี่ยกองทุนหมู่บ้านเนี่ย3กองแล้วนะครับพี่น้องประชาชนเป็นหนี้พอเป็นหนี้ก็ไปกู้นอกระบบมา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราต้องพักหนี้เสร็จก็มีกองทุนอีกกองหนึ่งมาช่วยนะครับส่วนในเรื่องของราคาเกษตรพืชผลทางการเกษตรเนี่ยเราก็ต้องช่วยเช่นพี่น้องชาวนานี่นะครับเรามีค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ 2,000 ไม่เกิน 20 ไร่ครอบครัว
ค่ะ
40,000 เรามีค่าปลูกไร่ละ 1,500 ไม่เกิน 20 ไร่ก็ 30,000 นอกจากนั้นก็มีมาตรการเสริมก็มีค่าฝากเก็บยุ้งฉางอีก 1,500 เพราะฉะนั้นคือเรื่องข้าวเนี่ย
ค่ะ
7-8 หมื่นแน่นอน ส่วนเรื่องยางนะครับเรารับอยู่ที่ 65 บาทต่อกิโลนะครับเรื่องมันเนี่ย3
ค่ะ
บาทต่อกิโลปาล์มเนี่ย5 บาทต่อกิโลซึ่งจะมีมาตรการในการช่วยเหลือนะครับนอกจากนั้นเรามีนโยบายในเรื่องของมารดาประชารัฐนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้น่าสนใจนะฮะท้องปุ๊บนี่รับ 3,000 เลยนะครับรับเดือนละ 3,000 พอคลอดเนี่ยได้ 10,000 หลังคลอดเนี่ยเด็กจะได้เดือนละ 2,000 จนถึง 6 ขวบตรงนี้เป็นการลงทุนในการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์นะครับ
ค่ะ
เรามีนโยบายในเรื่องเปลี่ยนสปก.เป็นสปก. 4.0 นะครับเข้าถึงแหล่งทุนได้ทุกวันนี้ที่ดินสปก.เนี่ยนะครับชาวบ้านไม่สามารถที่จะเข้าถึงแหล่งทุนได้
ค่ะ อืม
กู้แบงค์ไม่ได้เพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้องเข้าไปดูและก็โอนสิทธิ์ได้นะครับสุดท้ายเรามีนโยบายในเรื่องของหนี้นอกระบบ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้รัฐบาลที่แล้วเนี่ยก็ทำเรื่องหนี้นอกระบบใช่ไหมครับเพราะว่าพี่น้องคนยากคนจนเนี่ยเป็นหนี้จำนวนมาก
ค่ะ
และทำได้ผลมาแล้วนะครับสุดท้ายจริงๆเนี่ยนโยบายที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนที่ลุงตู่ทำนะครับเรื่องรถไฟความเร็วสูง EEC หรือการเชื่อมสนามบินต่างๆเนี่ยตรงนี้ พลังประชารัฐจะสานต่อครบทุกอย่าง
ค่ะ
ครับ
ประชาชนจะมั่นใจได้ยังไงว่าที่พูดมาทั้งหมดนี้ทำได้จริงแน่นอนคะ
เราทำมาแล้วนะฮะ
อืม
คือที่ผ่านมาเนี่ยนโยบายหลายอย่างพลเอกประยุทธ์เนี่ยทำมาแล้วและได้ผลมาแล้วผมเห็นด้วยคุณฟิล์มนิดหนึ่งก็เรื่องนักท่องเที่ยวนะ
ค่ะ
วันนี้เนี่ยบ้านเมืองมันสงบมา 4-5 ปีนะครับมีนักท่องเที่ยวเข้าเมืองไทยปีละ37 ล้านเงินเข้าประเทศเนี่ย 2.7 ล้านล้านบาท
อืม
เป็นอันดับหนึ่งของเอเชียนะครับอันดับ 4 ของโลก
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยบ้านเรานี่แค่บ้านเมืองสงบนะฮะมันก็อยู่ได้แล้วเพราะฉะนั้นคือแทบจะไม่ต้องทำอย่างอื่นนะครับแต่สิ่งสำคัญผมถึงบอกไงฮะว่ามันต้องสงบ
ค่ะ อืม
ครับ
ต้องปรองดองนักท่องเที่ยวเขาไม่กลัวแล้วก็กลับเข้ามาอยู่แล้ว
อันถูกต้องอยู่แล้ว มันเยอะเลยฮะวันนี้37 ล้านคนนะฮะ
ค่ะ
ผมว่าปีหน้าเผลอๆถึง40 ล้านคนเงินมันเข้าประเทศจำนวนมากเพราะฉะนั้นเม็ดเงินเหล่านี้รัฐบาลจึงสามารถไปทำสวัสดิการให้กับพี่น้องประชาชนได้ถามว่าทำไมต้องมีสวัสดิการ
อืม ค่ะ
ต่างประเทศสวีเดนหรืออะไรก็ตามเขาสวัสดิการทั้งประเทศนะครับแต่พี่น้องคนไทยที่ลำบากมีเยอะ
อืม
แต่ไม่ใช่ว่าให้สวัสดิการไปแล้วเขาอยู่เฉยๆนะฮะก็ต้องฝึกอาชีพแล้วสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเอง
ค่ะ อืม
นะครับผมเชื่อว่ามัน
ชัดเจนค่ะ
ครับ
อะหมดเวลานะคะมาปิดท้ายที่ค่ะทางเพื่อชาติ
ครับ
โอเคสุดท้ายนะฮะก็คือจริงๆแล้วเนี่ยยอมรับนะฮะอย่างหนึ่งว่าในช่วงนี้เนี่ยผมลงพื้นที่กับพบปะประชาชนนะฮะไปทุก
บ้างค่ะ ค่ะ
พื้นที่เนี่ยถามเป็นเสียงเดียวกันว่าเมื่อไหร่จะเลือกตั้ง
ค่ะ
วันนี้ลำบากเหลือเกินนะฮะทุกคนจนจะแย่อยู่แล้วนะครับไปไหนมาไหนการค้าการขายก็ไม่ดี
อืม
นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยตัวเลขดัชนีความชี้วัดเราทราบอยู่แล้วนะครับความเหลื่อมล้ำของประเทศไทยเนี่ยมาเป็นลำดับที่1 คำถามคือเกิดอะไรขึ้นเพราะวันนี้บ้านเมืองเรายังไม่เป็นประชาธิปไตยนะครับคือบ้านเมืองยังเป็น
ค่ะ
ปกครองด้วยระบบต้องใช้ว่าคสช.มีอำนาจทหารเข้ามามีบทบาทสำคัญ
อืม
ดังนั้นเนี่ยกลไกต่างๆเนี่ยการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนไม่มีเลย พรรคเพื่อชาติเลยเนี่ยลงพื้นที่บอกว่าวันหนึ่งเนี่ยถ้าพรรคเพื่อชาติได้มีโอกาสเข้าไปจัดตั้งรัฐบาลหรือไปร่วมทำงานในรัฐสภา
ค่ะ
สิ่งที่พรรคเราจะทำเนี่ยเพื่อแก้ไขปัญหาความยากจนของพี่น้องประชาชนเนี่ยมีหลายโครงการครับจริงๆเรามี นโยบายต่างๆครอบคลุมทุกภาคส่วนทุกคนในระดับของสังคมนะครับไม่ว่าจะเป็นคนเมือง
ค่ะ
คนฐานรากนะครับแต่วันนี้หลักใหญ่ใจความเราต้องยอมรับว่าคนจนในประเทศยังมีอยู่เยอะมาก
ค่ะ
ดังนั้นเราจะทำอย่างไรที่จะแก้ไขปัญหาความยากจนอันที่หนึ่งเนี่ยเราจะยกในเรื่องของปัญหาราคาสินค้าเกษตรกรเนี่ยให้เป็นวาระแห่งชาตินะครับ
ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นนะครับเรื่องของข้าว เราไม่รู้ว่ารัฐบาลก่อนหน้านี้ทำมาเท่าไหร่แต่อย่างน้อยถ้าพรรคเพื่อชาติได้เข้าไปร่วมแล้วเนี่ยรัฐบาลของพรรคเพื่อชาติอย่างน้อย 20,000 บาทต่อเกวียนเรายังไม่รวมถึงเรื่องของผลิตภัณฑ์ต่างๆเรื่องยางพาราปาล์มอะไรต่ออะไรซึ่งสิ่งเหล่านี้ราคาต้องไม่น้อยกว่ารัฐบาลก่อนหน้านี้ที่มาจากการเลือกตั้งนะครับ
ค่ะ
นี่คือสิ่งที่จะทำคือการสร้าง สินค้าเกษตรให้เป็นวาระแห่งชาตินะครับสองเราทำยังไงครับเราจะ ทำเรื่องการศึกษา การศึกษาเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากของประเทศเราจะให้เรียนฟรีตั้งแต่อนุบาลจนถึงปริญญาตรีนะครับโดยไม่มีเงื่อนไขเพราะการศึกษาเนี่ยคือสิ่งสำคัญ
ค่ะ
ถ้าทุกคนมีโอกาสเท่าเทียมกันประเทศมันจะเริ่มต้นได้ดีด้วยหลักคิดที่ว่าถ้าเท่าเทียมปุ๊บเนี่ยความคิดความอ่านของคนเนี่ยจะมีความรู้สึกว่าเราได้รับความเป็นธรรมจากคนในสังคมนะครับ
ค่ะ
อันที่3คือเรื่องของ คนสูงอายุคนสูงอายุเราให้ 2,000 บาทต่อเดือนซึ่งก่อนหน้านี้อาจจะมี ให้ตามขั้นบันไดแต่วันนี้
ค่ะ
คนสูงอายุ 60 ปีขึ้นไปได้ 2,000 ตลอดชีพตลอดชีวิตนะครับอันที่4ครับอยากนำเสนอเรื่องรถยนต์ปลอดภาษี
อืม
0% วันนี้ถ้าพี่น้องประชาชนเนี่ยนำรถยนต์เครื่องจักรต่างๆถ้าหากสามารถยืนยันว่าจะใช้เพื่อการเกษตรกรรมนะครับ
ค่ะ
ปลอดภาษี 0% ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยพี่น้องประชาชนต้องแบกรับภาระกับต้นทุนการผลิตซื้อรถยนต์เนี่ยภาษีอย่างที่ทราบนะครับ 200-300% แต่วันนี้พรรคเพื่อชาติบอกเลยว่า
ค่ะ
0% ภาษีไม่คิดนะครับ
เฉพาะเพื่อการเกษตร
เพื่อการเกษตรเพื่อการประมงด้วยนะครับและอีกอย่างที่อยากนำเสนอซึ่งเวลาเหลือน้อยเต็มที่นะครับผมยกตัวอย่างเรื่องของ
อืม
หนึ่งตำบลหนึ่งนักศึกษาแพทย์
ค่ะ
วันนี้คนในตำบลเนี่ยพ่อแม่พี่น้องประชาชนเนี่ยเขาก็อยากส่งลูกหลานไปเรียนหมอแต่ด้วยความจนนะครับขาดโอกาสจะทำยังไงที่จะให้คนเหล่านี้มีโอกาสไปเรียนแพทย์บางทีก็ไม่ฉลาดนะครับน้องเขาอาจจะไม่เก่งแต่มีความตั้งใจนะครับขอแค่มีความตั้งใจเราจะส่งเรียนหมอจนจบจะเรียน6ปี7ปี8ปีไม่เป็นไรอยากให้คนบุคคลเหล่านั้นกลับมาเพื่อพี่น้องประชาชนเป็นลักษณะของรักถิ่นบ้านเกิดกลับมาดูแลรักษาพี่น้องประชาชนปู่ย่าตายายในพื้นที่
ค่ะ ค่ะ อืม
และที่สำคัญสุดท้ายนะครับคือการยกระดับสถานีอนามัยให้เป็นโรงพยาบาลตำบลที่มีประสิทธิภาพนะครับ
ค่ะขออนุญาตอาจารย์ชัดเจนแล้วค่ะคือครบแทบทุกด้านเลยนะคะก็เดี๋ยวให้คุณผู้ชมลองพิจารณาอยู่ดูว่าแต่ละท่านเนี่ยนำเสนอมาเนี่ยคุณผู้ชมคิดว่าเป็นไปได้ไหมทำได้จริงไหมนะคะสุดท้ายนี้ในช่วงเวลาที่เหลืออยู่เดี๋ยวขออาจจะคนละ2นาทีนะคะในการบอกประชาชนสักนิดนึงว่าพวกเราเนี่ยทำไมต้องไปเลือกพรรคของแต่ละท่านกันนะคะเดี๋ยวเริ่มที่ทางพลังประชารัฐก่อนเลยค่ะ
โอเคจบ ครับ
วันนี้นะครับพลังประชารัฐเนี่ย 24เนี่ยผมอยากให้พี่น้องประชาชนได้ให้โอกาสพรรคพลังประชารัฐอีกครั้งหนึ่งให้ลุงตู่เข้าไปบริหารประเทศนะครับสองส่วนที่สำคัญก็คือว่าเรามีนโยบายที่ชัดเจนจับต้องได้ที่ผมเคยกล่าวมาแล้วนะครับนอกจากนั้นเรามีแคนดิเดตนายกคือลุงตู่นะครับพลเอกประยุทธ์
ค่ะ ค่ะ
ถามว่าเป็นผู้นำที่มีความซื่อสัตย์เป็นที่ประจักษ์นะครับ มีผลงานที่ชัดเจนนะครับแล้วก็เป็นอดีตนายทหารที่รักชาติรักประชาชนสำคัญก็คือเทิดทูนสถาบันเท่าชีวิตนะครับนอกจากนั้นเราจะมีมืออาชีพนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นอดีตรัฐมนตรีหลายๆท่านที่อยู่ในพรรคเนี่ย เข้ามาช่วยในเรื่องเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าในการเลือกตั้งครั้งนี้ถ้าพี่น้องประชาชนให้โอกาสพลังประชารัฐเนี่ยบ้านเมืองจะสงบและเราจะเดินหน้าประเทศไปได้อย่างแน่นอนครับ
ค่ะเลือกพลังประชารัฐได้อยู่กับลุงตู่แล้วก็ความสงบเรียบร้อยนะคะถัดมาทางพลังท้องถิ่นไทยบ้างค่ะ
ครับ ครับ
ครับทางพรรคพลังท้องถิ่นไทยนั้นมีนโยบายหลากหลายนโยบายนะครับเนื่องด้วยเรามีคณะบริหารพรรคเนี่ยที่มีความเชี่ยวชาญแล้วก็ประสบกับปัญหาของชุมชนแล้วก็ท้องถิ่นท้องที่มาจริงๆและเขามีแนวทางในการแก้ไขวันนี้ในส่วนของฟิล์มเนี่ยผมมองว่านะครับในเรื่องของที่ผมจะ ประชาสัมพันธ์นะครับแล้วก็ในเรื่องของที่ผมจะขอคะแนนเนี่ยก็คือผมมองว่าในกลุ่มคนรุ่นใหม่วันนี้ผมมองว่ามันหมดยุคแล้วครับกับการที่เราต้องเรียน10ปีหรือว่า15ปีได้รับปริญญามาและบางทีก็ไปเป็นพนักงานเงินเดือน วันนี้ทางพรรคพลังท้องถิ่นไทยนั้นมีโครงการและนโยบายที่ชัดเจนนั่นคือเรื่องของธนาคารไอเดียธนาคารไอเดียนั้นจะเป็นแหล่งทุนให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่ทุกๆคนนิสิตนักศึกษาที่มีแนวคิดไอเดียสร้างสรรค์เราสามารถมาเป็นเจ้าของธุรกิจได้เราจะสนับสนุนให้เยาวชนคนไทยทุกๆคนนั้นเป็นเจ้าของธุรกิจตั้งแต่วัยเรียนเขาเรียกว่าเป็นเถ้าแก่ในวัยเรียนนะครับเพื่อที่จะกลับมานะครับสร้างประโยชน์ให้กับประเทศชาตินะครับจะได้มีเงินแล้วก็คุณก็จะเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับต่อมานะครับในเรื่องของปากท้องต่างๆแนวทางในการแก้ไขของพรรคพลังท้องถิ่นไทยนั้นวันนี้เรามองปัญหาว่าแบ่งเป็นหัวข้อหัวข้อเนื่องด้วยเวลาน้อยผมจะพูดสั้นๆว่าวันนี้จะดีกว่าไหมครับถ้าเกิดว่าสินค้าทางด้านของการเกษตรหรือว่าสินค้าของผู้คุณที่ถูกมองข้ามหรือมองผ่านไปแต่ว่าทางพรรคพลังท้องถิ่นไทยนั้นจะทำแอปพลิเคชันหนึ่งเป็น
ค่ะ
e-market ขึ้นมาและทำให้คนทั้งโลกนั้นมาซื้อสินค้าของคุณบวกกับการแก้ปัญหาปากท้องนั้นทุกๆสินค้ากลุ่มนายทุนต่างๆที่เข้ามาวันนี้นะครับเราต้องมีการแปรรูปยางแปรรูปเป็นสินค้าเครื่องเล่นเด็กของเล่นเด็กมากกว่าหมอนหรือมากกว่าเตียงนะครับกลุ่มข้าวปาล์มอ้อยประมงต่างๆวันนี้พรรคพลังท้องถิ่นไทยนั้นมีแนวทางในการแก้ไขเพื่อปัญหาปากท้องของพี่น้องชาวไทยทุกๆคนยังไงก็ขอโอกาสให้กับพรรคพลังท้องถิ่นไทยด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะพอดีเลยนะคะถัดมาทางชาติไทยพัฒนาบ้างค่ะ
ค่ะทางพรรคชาติไทยพัฒนานะคะมีนโยบายทั้งหมด7ด้านและนโยบายของเราสามารถจับต้องได้และสามารถทำได้เป็นรูปธรรมและสามารถทำได้ทันทีนะคะสิ่งแรกก็คือการเกษตรทันสมัยมีเงินใช้ทุกครัวเรือนเราเน้นเรื่องปากท้องของพี่น้องประชาชนนะคะด้านที่2คือได้เรียนในสิ่งที่ใช่ได้ใช้ในสิ่งที่เรียนเราเน้นการศึกษาของพี่น้องประชาชนเป็นหลักด้านที่3คือสร้างสวัสดิการใส่ใจทุกวัยใส่ใจกับผู้ด้อยโอกาสและคนพิการซึ่งมีทั้งหมดประมาณ4ล้านคนในประเทศนะคะ
ค่ะ อืม
ด้านที่ 4 คือสร้างสุขภาพเชิงป้องกันการหาหมอไม่รอนาน เราเน้นด้านสาธารณสุขเป็นหลัก
ค่ะ
นะคะ แล้วก็เพิ่มงบอปท.ส่งเสริมท้องถิ่นให้เข้มแข็ง และเน้นนโยบายเชิงท่องเที่ยว และสุดท้ายนี้เมืองสะอาดหายใจสะดวกค่ะ
ค่ะคุณทัศลักษณ์เนื่องจากพูดน้อยดิฉันให้โอกาสพิเศษเลยว่าคุณคิดว่าคนรุ่นใหม่อย่างคุณทัศลักษณ์เนี่ยมีดียังไงแล้วทำไมต้องเลือกคุณทัศลักษณ์คะ
ดิฉันเนื่องจากเป็นผู้หญิงนะคะเข้ามาสู่การเมืองดิฉันก็ขอวัดด้วยความสามารถศักยภาพและ
ค่ะ
จากที่เรียนมาจากสิ่งที่เรียนมาก็ขอนำพาประเทศชาติให้มีความก้าวหน้า และก็ อย่างที่สุดท้ายนะคะก้าวข้ามความขัดแย้ง ถ้าทุกอย่างไม่มีความขัดแย้ง
ค่ะ
ดิฉันคิดว่าสิ่งทุกอย่างมันจะทำให้สำเร็จได้
เศรษฐกิจก็จะดีขึ้น
เศรษฐกิจจะดีขึ้น ปากท้องพี่น้องประชาชนจะดีขึ้น การศึกษาจะดีขึ้น สังคมจะดีขึ้น
ค่ะชัดเจน
และการเมืองก็จะสงบ
ชัดเจนนะคะขอบคุณค่ะมาปิดท้ายทางเพื่อชาติกันบ้างค่ะมีเวลาได้เลย2นาทีเชิญค่ะ
ค่ะ
โอเค ขอบคุณครับ คือวันนี้นะครับผมต้องขออนุญาตเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกท่านนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง first time voter ซึ่งมีพลังเสียง 7-8 ล้านคนเนี่ยนะครับที่จะมาเลือกตั้งครั้งแรกนะครับ ผมอยากเชิญชวนให้มาเปลี่ยนแปลงอนาคตของประเทศ วันนี้เรามาช่วยกันนะครับว่าท่านจะอยู่ตรงไหนของประเทศก็ตามแต่ ผมอยากให้เทคะแนนเสียงไปยังฝากฝั่งประชาธิปไตย ไม่ว่าจะพรรคการเมืองใดก็แล้วแต่ ท่านเลือกไปเลยฮะ เลือกอย่างถมทลาย เลือกให้ได้ 376 ที่นั่งในสภาผู้แทนราษฎรนะครับ มาช่วยกันส่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากลับบ้านนะครับ ส่งท่านกลับบ้านเพื่อสร้างประชาธิปไตยให้ประเทศชาติเราต่อไปนะครับ ผมอยากเชิญชวน และที่สำคัญพรรคเพื่อชาตินะครับ ในฐานะที่เป็นพรรคเกาะกลางทางการเมือง เราเองเนี่ยทิ้งจุดยืนของตัวเองได้ แต่มาพูดคุยกันนะครับ คนรุ่นใหม่ฝากฝั่งไหนสีไหนก็ตามแต่ต้องอยู่บนพื้นฐานของกฎหมายที่เป็นธรรมและเป็นเสรีกับพวกเรา การเลือกตั้งจะเกิดขึ้นได้ต้องแฟร์ฟรีและเป็นธรรมกับทุกฝ่าย ถ้ากระบวนการเลือกตั้งเริ่มต้นจากการไม่ชอบธรรมแล้วเนี่ย เป้าหมายปลายทางมันย่อมจะไม่เกิดผลดีกับทุกฝ่าย ดังนั้นเนี่ยสั้นๆ ผมเชิญชวนพี่น้องประชาชนทุกฝากฝั่งนะครับ มาลงให้กับ พรรคที่อยู่ฝากฝั่งประชาธิปไตยเท่านั้นนะครับ จะเลือกพรรคไหนไม่สำคัญ ถ้าท่านเลือกพรรคเพื่อชาติ ผมและคณะผู้บริหารและสมาชิกทุกคนจะขอบคุณมากครับ
ค่ะชัดเจนนะคะวันนี้ขอบคุณทั้ง4ท่านนะคะสำหรับเวลามาร่วมรายการนะคะขอบคุณ
ดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ทุกอย่างนะคะคุณผู้ชมก็อยู่ที่คุณผู้ชมเองแล้ว 24 มีนาคมนี้คุณผู้ชมจะตัดสินใจอย่างไรนะคะแต่ละท่านได้พูดนโยบายแต่ละอย่างมาเนี่ยดีๆทั้งนั้นคุณผู้ชมเชื่อหรือไม่อันไหนคุณผู้ชมคิดว่าทำได้จริงและมีประโยชน์นะคะดังนั้นอย่าปล่อยทิ้งสิทธิ์ของคุณไปนะคะ 24 มีนาคมนี้ออกไปที่คูหาแล้วก็กาคนที่คุณชอบแล้วก็รับผิดชอบในการตัดสินใจของคุณทุกคนด้วยนะคะเอาล่ะวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะสำหรับวันพรุ่งนี้เราจะมาถกกันด้วยเรื่องของประเด็นทางการศึกษาความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาแก้ไขอย่างไรเดี๋ยวรอติดตามพรุ่งนี้ 4 โมงเย็นสำหรับวันนี้ดิฉันพร้อมทั้ง4ท่านลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ